ATom Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับออมใน ATom Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ออมจะพาเพื่อนๆมา ปิดการใช้งาน ปิดบัญชีการใช้งาน Facebook ชั่วคราวนะคะ ก็คือ เราจะเล่น Facebook ไม่ได้นะคะ หรือว่า คนอื่นจะค้นหา Facebook เราไม่ได้นะคะ แต่ว่า Messenger เนี่ยก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเนาะ เข้ามาที่ Facebook เลยนะคะ นี่ออมจะ อันนี้คือบัญชีหลักออมนะคะ แล้วก็ออมจะลบบัญชีนี้นะ ลบบัญชีอะตอมอะตอมเนี่ยนะคะ ที่มี ออมเป็นเพื่อนหนึ่งคนนะคะ เราเข้าบัญชีอะตอมอะตอมเลยนะคะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ไม่มีเพื่อนเลยเนาะ แล้วก็เข้ามาที่ไอ้ขีด3ขีดด้านขวามือนะคะ ก็คือตรงเมนูตรงนี้นะคะ เลือกที่เมนูนะคะ เลื่อนลงมานะคะ เลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็เลือกการตั้งค่าค่ะ จากนั้นนะคะ เลื่อนลงมา ที่การเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชีนะคะ เลือกไปเลย แล้วก็เลือก การปิดใช้งานและการลบนะคะ นี่ก็จะมี2อย่างให้เลือกนะคะ คือปิดบัญชี ชั่วคราวนะคะ แล้วก็ลบบัญชีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราปิดบัญชีก่อนเนาะ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ แล้วเขาก็จะให้ใส่รหัสผ่าน Facebook นะคะ แล้วก็ ใส่ได้เลยนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลเนาะว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะปิดการใช้งาน Facebook นะคะ ออมก็เลือกเป็น ปิดชั่วคราวแล้วก็จะกลับมาใหม่แล้วกันเนาะ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อนะคะ อันนี้เขาก็ เหมือน แจ้งเตือนให้เราว่ามั่นใจใช่ไหมว่าจะปิดการใช้งานปิดบัญชีนะคะ หรือว่าจะเป็นการออกระบบแทนนะคะ ถ้าออกระบบก็สามารถกดออกระบบตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ออกก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีการเปิดใช้งาน บัญชีของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้ง ตั้งแต่1วันนะคะ ถึง7วันนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องเปิดใช้งานอีกครั้งโดยอัตโนมัตินะคะ ไอ้ตัวนี้คือ มันจะได้มากกว่า 7 วันนะคะ เราอาจจะ เดือนหนึ่งเราค่อยกลับมาใช้อีกเนี่ย ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเลือกพวกนี้ สมมติว่า 5 วันอย่างเงี้ย พอครบ 5 วัน เขาก็จะกลับมาใช้ได้ปกตินะคะ เอาตัวนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ อันนี้เขาก็จะแจ้งเตือน <laughs> นะคะ คือMessenger เราเนี่ยจะใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ว่า Facebook เราจะ ไม่สามารถใช้งานได้เนาะ แล้วก็กดปิดบัญชีได้เลยนะคะ อันนี้เขาก็บอกไว้นะคะ คุณสามารถเปิดบัญชีของคุณอีกครั้งได้ทุกเมื่อ โดยการเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลและรหัสผ่านนะคะ ก็คือเราสามารถเปิดใช้งานอีกครั้งได้ง่ายๆ แค่เราเข้าสู่ระบบปกตินะคะ อันนี้ก็เหมือนจริงๆก็เหมือนออกจากระบบนะคะ แต่ว่า เป็นการออกระบบที่คนอื่นไม่สามารถค้นหาเราเจออะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็กดปิดการใช้งาน เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราออก จาก Facebook นะคะ แล้วก็ลองเข้าใหม่ดูนะคะ เขาก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองเข้าเฟซหลักดูนะคะ แล้วก็ลองค้นหาดูนะคะ เหมือนจะไม่มีแล้วนะคะ นี่เลยไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวลองไปเข้าระบบใหม่ดูนะคะ นี่เลย ถ้าเราจะเปิดใช้งานนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ เราเข้า Facebook ของเราเลยนะคะ นี่เลย เขาก็จะให้ใส่รหัสผ่านใหม่นะคะ รอบนี้ไม่ได้ใส่รหัสผ่านใหม่นะคะ เดี๋ยวลองแป๊บหนึ่งนะคะ คือปกติรอบก่อนๆมันจะได้ใส่รหัสผ่านใหม่นะ หรือว่าถ้าใครได้แบบนี้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวลองไปค้นหาดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลย ก็ สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงนะคะ หรือว่าเพื่อนๆลองไปทำได้ไม่ได้ยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ สามารถติชมกันได้เลยเนาะ อาจจะพูดไม่รู้เรื่องเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ATom Channel ด้วยนะคะ